จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ กับบรรยากาศสดๆวันนี้ค่ะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านไกรสรวิสิทธิ์วงศ์จะได้เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ เสร็จสิ้นลงไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ เราฟังบรรยากาศสดๆพร้อมกันเลยค่ะ
จ้า
ไหวนกกันนะคิด
พี่อันนี้เป็นปืนนี่ของนี่
มันเอาไม่ฟังหรอก
เนี่ย
มันถือนักว่าเรา ผมไปประชุมกรุงเทพวันที่4ที่5นี่เอียบมันป่าชา
มาทางนี้เดิน ไม่ได้หรอก
ผมอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะผมอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะกำลังอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำลายขึ้นมาแล้วก็โดนทั้งหมดละ
ท่านผู้ว่าคะกับมาตรการใน เรื่องเร่งด่วนในตอนนี้ค่ะ
คือจริงๆวันนี้ต้องคุยให้ฟังใน2ประเด็นก่อนนะครับประเด็นแรกเนี่ยเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับอันที่2มาตรการที่เป็นคำสั่งของวันนี้นะครับ มาตรการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เรื่องแรกก็คือว่าเราพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น1รายนะครับซึ่งผู้ป่วยรายนี้ก็เป็นผู้ชายนะครับ พักอยู่ในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับอายุก็ไม่เกิน40 ปีนะครับ ซึ่งไปสัมผัสมาเมื่อวันที่30 มีนาคมนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่าอาจจะสัมผัส มีผู้ป่วยที่ยืนยันที่เขาสัมผัสมาเนี่ยเพิ่งทราบนะครับแล้วเขาก็เข้ารับการตรวจปรากฏว่าเขาก็มีเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูต่อว่าแท้จริงแล้วเนี่ย การสัมผัสเชื้อสัมผัสโรคของเขานั้นเกิดจากรายที่ยืนยันผู้ป่วยก่อนหน้านี้หรือไม่หรือติดมาจากที่อื่นเราก็ทำการสอบสวนโรคแต่สิ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชดำเนินการครั้งนี้ก็คือการ คัดกรองเชิงรุก กับการคุมไว้สังเกตอาการหรือการแยกกักคนที่อยู่ในไทม์ไลน์นะครับประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบว่าใครที่อยู่ในไทม์ไลน์ของผู้ป่วยที่เราพบเชื้อเมื่อวานนี้ให้แยกกัก ให้เตรียมที่จะมาตรวจ swab เชื้อกับทางราชการซึ่งเราตรวจให้ฟรีนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับก็ต้องเรียนให้พี่น้องทราบกันนะครับว่าวันนี้นครศรีธรรมราชพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้น1รายก็เป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับเป็นการสัมผัสเชื้อเนี่ยมาจากผู้ที่เดินทางมาจากข้างนอกนะครับแล้วก็มาจัดกิจกรรมในพื้นที่เราแล้วก็กลับไปแต่คนนี้เป็นผู้ใกล้ชิดเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ไปใกล้ชิดเนี่ยวันนี้เขาแยกกักและกักกันกันแล้วนะครับ เพราะว่าพอเราปรากฏเนี่ยเราก็ต้องใช้มาตรการเข้มเต็มที่นี่คือเล่าให้ฟังกันนะครับ ผลจากการที่เราพบเชื้อ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กับผลของสถานการณ์ ในระดับประเทศ ที่เราเห็นว่าคลัสเตอร์ของสถานบริการก็ดี หรือคนที่เดินทาง เกี่ยวพันกับ สถานที่หลายสถานที่ในเวลารวดเร็วนั้นก็เข้าใจว่าเป็นเป้าหมายในการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคในช่วงนี้ยันขั้นการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงมีมติเพิ่มขึ้นข้อหนึ่งคือวันนี้ โดยใช้มติเดิมของศบคซึ่งมีประกาศมาตั้งแต่ 19 มีนาว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับให้งดการจัด คอนเสิร์ต จัดการแสดงบันเทิง ในที่สาธารณะ อันอาจจะเป็นเหตุให้มีคณะทั้งผู้แสดงดีก็ดีทั้งผู้ชมก็ดีเดินทางข้ามเขตมาจากต่างจังหวัดและอาจจะมาจากกลุ่มเสี่ยงต่างๆเราจึงของดนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าในเทศกาลสงกรานต์วันนี้กิจกรรมที่จัดได้ก็คือการ ส่งน้ำพระรดน้ำผู้สูงอายุ เจริญพระพุทธมนต์หรือกิจกรรมที่มีมาตรการในการป้องกันและไม่เข้าลักษณะการจัดแสดงคอนเสิร์ตหรือการแสดงดนตรีนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง หลายๆส่วนเนี่ยพอเรามีเรื่องคอนเสิร์ตเรื่องกิจกรรมสาธารณะเนี่ยเราก็มีความเป็นห่วงอยู่3เรื่อง 1คือสถานบริการ 2คือตลาด 3คือการจัดกิจกรรมสาธารณะอื่นจะกระทบหรือไม่อย่างไรก็ยืนยันว่าทั้งสถานบริการ ทั้งตลาด ทั้งกิจกรรมสาธารณะที่จัด เกี่ยวกับข้องกับประเพณีนั้นเรายังไม่งด นะครับแต่เพิ่มมาตรการตามความเข้ม DMSTT เนี่ยอย่างเข้มงวดมากขึ้นเมื่อไม้ทางตำรวจก็ดีปกครองก็ดีหรือกรมนก็ดีเนี่ยลงไปตรวจกำกับให้คำแนะนำ หากพบว่าสถานบริการใด ตลาดใด หรือการจัดกิจกรรมสาธารณะในพื้นที่ใดนั้นหย่อนยานละหลวมไม่ปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันโรคเราก็จะเสนอสั่งปิด เฉพาะรายเฉพาะเหตุก่อนนี่คือสิ่งที่เราถือปฏิบัติในช่วงนี้ครับ
และในช่วงสงกรานต์ที่มีการเดินทางของประชาชนจำนวนมากทั้งข้ามเขตจังหวัดก็ดีภายในจังหวัดก็ดีนครศรีธรรมราชจะมีการยกระดับความเข้มข้นของด่านอย่างไรบ้างครับ
ครับ เรื่องด่านนี้เราถือว่าเป็นการปฏิบัติตามปกติเนื่องจากเรามีด่านความปลอดภัยทางถนนอยู่แล้วนะครับแต่ความเข้มข้นความเข้มงวดนั้นเราเอาโควิดเข้ามาผสมแทนที่เราจะต้องไปตั้งด่านสกัดโควิดเราก็ใช้เจ้าหน้าที่โควิดนั้นเข้าไปอยู่อย่างด่านรักษาความปลอดภัยทางถนนนะครับเพียงแต่ว่ามาตรการที่เราใช้นั้น ที่เราจะดำเนินการนั้นเฉพาะ คนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง 2คนที่เดินทางมาจากคลัสเตอร์เสี่ยง 3คนที่อยู่ในไทม์ไลน์ที่ปรากฏของกลุ่มคลัสเตอร์ต่างๆเพราะฉะนั้นบุคคล3บุคคลนี้ ต้องเข้ารับการคัดกรอง เราอาจจะไม่สามารถหาคนเหล่านี้ได้เพราะว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้คนกลับบ้านสงกรานต์ เราจึงใช้มาตรการประกาศณสนามบินประกาศณสถานที่เหล่านั้นให้คนเหล่านั้นมาให้ข้อมูลที่ถูกต้อง หากให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จหรือไม่ให้ข้อมูลถือว่ามีความผิด นะคือเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ถ้าเราจะมัวจ้ำจี้จ้ำไชมากเกินเหตุเนี่ยอาจจะทำให้การเดินทางสะดุดติดขัดเพราะฉะนั้นเราก็อำนวยความสะดวกสองฝ่ายฝ่ายแรกก็คือการแจ้งประชาสัมพันธ์และคัดกรองเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง คัดกรองเฉพาะคนที่มาจากคลัสเตอร์เสี่ยง คัดกรองเฉพาะคนที่อยู่ในไทม์ไลน์นะครับเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนี่อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าหลุดจากด่านสนามบินด่านที่เราว่าแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรคือการเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านชุมชนตรงนี้เราได้มอบวันนี้มติได้มอบให้อสม.ช่วยทำหน้าที่โดยท่านนายอำเภอสาธารณสุขอำเภอนั้นต้องลงมาช่วยกำกับในการค้นหา อะไรเพื่อจะดำเนินการ แยกกัก คุมไว้สังเกตอาการกักกันหรือกักกันในสถานที่กลางตามมาตรการของเราแต่เบื้องต้นต้องมีการคัดกรองในพื้นที่ด้วยนี่คือสิ่งที่เตรียมการรับต่างๆนะครับก็อยากให้เรียนว่านครศรีธรรมราชนั้นเราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์พี่น้องที่เดินทางกลับบ้านนั้นจะพยายามทำให้รวดเร็วที่สุดให้ท่านได้รับความสะดวกที่สุดและที่สำคัญคือท่านต้องปลอดภัยท่านต้องได้รับความเชื่อมั่นฉะนั้นเจ้าหน้าที่อาจจะต้องทำงานหนัก หลุดจากที่ด่านแรกเราก็ใช้การค้นหาในหมู่บ้านชุมชนต่อไปครับ
ครับอยากทราบไทม์
ค่ะวันนี้ติดเพิ่มอีก1วันนะคะท่านผู้ว่าคะอยากจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้ที่ผมบอกว่า เรา DMSTT ในมาตรการป้องกันโรคควบคุมโรคเนี่ยเราก็กระทำกัน ค่อนข้างได้ดี สิ่งที่เราอยากจะต้องวันนี้คือผมอยากใช้คำมาตลอดแล้วก็คือว่าเราต้องเพิ่มความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับบางทีนั้นเราต้องประเมินตัวเองในการปฏิบัติ หนึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นว่าพื้นที่เสี่ยง ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรไปพื้นที่เสี่ยงเอง นะครับไม่ต้องว่าไปสั่งปิดบางพื้นที่ เราพี่น้องประชาชนเนี่ยครับต้องเป็นคนตัดสินเลยว่าถ้าสถานที่ใดไม่มีมาตรการดีพร้อมเราช่วยกันเถอะไม่ไปดีกว่านะครับสองเพื่อให้เห็นว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมีความศิวิไล สวยงามน่ามาเที่ยว เราต้องช่วยกัน ทั้งบริกรประจำร้านทั้งลูกค้าที่เข้าไปเนี่ยต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่งกินข้าวกันได้ ถอดแมสถอดหน้ากากถ้าลุกไปห้องน้ำลุกไปคุยโต๊ะอื่นใส่ทันทีนะครับแล้วก็ให้รู้ว่าถ้าระหว่างนั่งไปเนี่ยตัวเองเนี่ยมีอาการที่เสี่ยง ความร้อนขึ้น รู้สึก ไม่สบายกันนะต้องแยกตัวเองทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเองก็ไม่ต้องดูโดยส่วนหนึ่งกันต้องดูทุกอย่างเลยครับว่าเราบางครั้งเนี่ยถ้าดูว่าเป็นกิจกรรมที่เสี่ยงหรือกิจกรรมที่ เราอาจจะยังไม่ทราบเราต้องงดบางเรื่องและต้องพยายามเซฟตัวเองมากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
ครับอยากทราบไทม์ไลน์ของผู้ที่ติดเชื้อหนึ่งท่านของนครศรีธรรมราชครับ
เบื้องต้นเนี่ยครับคืออย่างนี้ เมื่อเริ่มต้นวันที่ 30 มีนาคมเขาไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครซึ่งวันนั้นเราไม่ทราบว่าเขาเป็นผู้ป่วย หลังจากเขาสัมผัสแล้วเขาก็ไปทำกิจกรรมในพื้นที่ คือไปกับ คนที่เดินทางมาเนี่ยครับในพื้นที่ต่างอำเภอนะครับแล้วก็จนกลับขึ้นเครื่องสนามบินอยู่กัน2 วัน นะครับแล้วเขาก็ไปรับแฟนเขา ที่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดติดต่อกับนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็อยู่กับแฟนแล้วก็มาทำงานปกติในเมือง ในวันที่ 1 วันที่ 2 แล้วก็มีภารกิจหน้าที่ ในสถานที่ในอำเภอเมืองเป็นส่วนใหญ่ แวะทานข้าวข้างทางบ้าง นะครับซึ่งในสถานที่เหล่านั้นวันนี้เราก็ได้แจ้งเตือน ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์เพื่อให้มาแสดงตัวก็หลักๆก็พื้นที่เสี่ยงก็ยังเป็นพื้นที่ที่ พิปูน พื้นที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็เส้นทางสนามบินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับ วันนี้ถ้าผู้ว่าเป็นนี่ติดหมดเลยเนี่ย
ค่ะและที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านไกรสรวิสิทธิ์วงศ์นะคะต่อกรณีการจัดประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำวันที่ 7 เมษายน 2564 นะคะและก็ต่อคำถามในเรื่องของผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อีกหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และในช่วงนี้นะคะท่านผู้ว่าฝากไว้ก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะซึ่งจะงดภาคบันเทิงทุกชนิดนะคะโดยเฉพาะการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตก็คือจะต้องงดเลยนะคะในส่วนของการดำเนินการตามประเพณีอื่นนั้นก็ใช้ตามมาตรการของ กระทรวงสาธารณสุขเป็นต้นแบบในการดำเนินการนะคะ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ